อาดือฮาพวกขาของเรานะคะ แปลว่าพวกเราชาวปังขอนนะคะ
ลายโมบายบ้านเฮานะคะ ก็จะเกี่ยวกับลายผ้าปักของอาขาค่ะ ที่มีหลากหลายสีค่ะ ให้น้องๆนะคะเข้ามาระบายสีค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากได้รูปไหนเราก็จะวาดให้ค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับปางขอนเช่น ต้นกาแฟต้นซากุระอย่างนี้ค่ะ
มันจะเป็นผ้าปักลายอาขาค่ะ ลายของชนชาวอาขาแล้วก็เป็นลายที่คนอาขาปักเองกับมืออะค่ะ อยากให้คนในชุมชนเอาของตัวเองมาขายด้วยค่ะ
นี่กับเมื่อครัวบ้านเฮานะคะ ส่วนของโรงเรียนบ้านปางขอนก็จะมีชาเปลือกกาแฟค่ะ แล้วก็เกี๊ยวอาขาแล้วก็มันปิ้งร้อนๆค่ะ ชาดอกกาแฟก็ทำมาจากดอกกาแฟค่ะ เอาดอกกาแฟที่ตากแห้งแล้วไปต้มกับน้ำแล้วก็ใส่วัตถุดิบเล็กๆน้อยๆค่ะ
อันนี้ไปไหนกัน
งานนี้จัดขึ้นเพื่อให้คนในชุมชนนะคะได้มาเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้มาพูดคุยกันค่ะ
นี่คือบูธเรื่องราวของเราเป็นบูธที่สื่อสารเรื่องราวของหมู่บ้านผ่านงานศิลปะ เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อที่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านปางขอนออกแบบนะคะ นี่ก็จะสื่อถึงชนเผ่านะคะ นี่จะเป็นชนเผ่าอิวเมียนค่ะ นี่จะเป็นชนเผ่าอาคาค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นชนเผ่าลาหูค่ะลายนี้ก็จะมาจากต้นพญาเสือโคร่งค่ะ เพราะว่าปางขอนมีต้นพญาเสือโคร่งที่สวยงามค่ะ ลายนี้มาจากต้นกาแฟค่ะ เพราะว่าปางขอนดังในเรื่องกาแฟค่ะ
พูดคุยกันในเรื่องของเปลือกกาแฟค่ะ แล้วก็เรื่องการจัดการเรื่องเปลือกกาแฟที่มันเน่าเสีย แล้วก็เรื่องขยะค่ะ
เพราะว่าทุกบ้านสีกาแฟแล้วก็ทุกบ้านจะมีเปลือกกาแฟหมักหมมหนักมาก ๆค่ะ แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็ปัญหาน้ำเสียค่ะจากการล้างกาแฟค่ะ
อยากให้เขาแบบมากันเยอะๆ มาเรียนรู้กันเยอะๆค่ะ
ให้คนในชุมชนตระหนักถึงปัญหาเปลือกกาแฟค่ะ แล้วก็แนะนำแนวทางแก้ไขปัญหาและนำไปต่อยอดค่ะ
ลองมาศึกษาที่หมู่บ้านพวกหนูดูก่อนค่ะว่าพวกหนูมีแนวทางแบบไหน แล้วก็นำไปปรับใช้ค่ะ
ปรับตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ ปรับตอนนี้ยังไม่สายค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นเสียงสะท้อนให้เด็กรุ่นต่อๆไป หรือว่าครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่ค่ะ หนูคิดว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการเรื่องขยะของกาแฟได้ค่ะ แล้วก็จัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมในบางขอนค่ะ อยากจะให้ธรรมชาติแบบนี้แล้วก็บรรยากาศอย่างนี้อยู่กับพวกเราตลอดไปค่ะ เพื่อที่จะให้หมู่บ้านนี้เป็นแลนด์มาร์คทำให้ทุกคนชอบในหมู่บ้านที่นี่ค่ะ